ฉันไม่สะดวกตอบไอ้พวก ไม่มีหัวน้อยปลายเท้าหรอกนะ อี สภาพอย่างกับยาจกแล้วยังมีหน้าอยากมาได้กระเป๋าแพงๆ
ทรงแบบนี้ก็คงจะมีแต่พวกมิจฉาชีพเท่านั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยปล่อยฉันไปทำอะไรของฉันเนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
ลาบ้านช่องเต็มไปหมดเลย
งี้เลยว่ะพี่ถึงไม่อยากเข้าเมืองไง
เอ้าทำไมล่ะพี่หมู
ก็ดูสิรถมันเยอะมลพิษก็เยอะตามไม่เหมือนบ้านเราหรอก มีทั้งป่ามีทั้งเขาอากาศก็เลยบริสุทธิ์ แล้วที่สำคัญนะมีไอเพชรให้ขี่ฟรีด้วย
เออจริงด้วยนะพี่หมู
ไปทำธุระต่อกัน ไม่กิน อุ้ยตรงนู้นมาเร็วไปดูแล้ว
ฮัลโหล เออฉันจะถึงแล้วเนี่ย ฮะผู้จัดการเรียกคุยเหรอ เอา แล้วมาเรียกคุยอะไรตอนนี้เนี่ย เออได้แกบอกไปก่อนแล้วกันว่าฉันท้องเสีย แค่นี้แหละขอบใจมาก
พี่หมูแน่ใจนะว่ามาถูกทาง
แน่ใจสิก็เมื่อกี้ป้าเขาชี้มาทางนี้นี่
จริงเหรอหนูว่าป้าเขาเข้าใจผิดแล้วมั้ง
ไม่หรอกนะพี่ว่าน่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละ
หนูว่าไม่ใช่หรอกแถวนี้เปลี่ยวจะตายมีแต่ดงต้นสน เราลองถามคนแถวนี้ดูอีกทีไหมพี่หมู
เฮ้ยนั่นสิเราจะไปถามใครล่ะแถวนี้ยิ่งไม่มีคนซะด้วย
นั่นไงนั่นไงพี่หมูเดี๋ยวลองถามรถคันนั้นดู
บอกแล้วว่า
จอดหน่อยค่ะ
อะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ยพี่หมูเขาจอดแล้ว
พวกแกเป็นบ้าอะไรของพวกแก ออกมาขวางทางรถกันแบบนี้อยากโดนชนกันหรือไง
พวกเราก็แค่จะถามทางนะคะ
ฮะ ถามทางเหรอฉันมองมาจากไกลๆฉันยังรู้เลยว่าแกจะมามุกนี้ ถ้าพวกแกไม่อยากมีปัญหาอย่ามายุ่งกับฉันฉันรีบ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ พวกฉันยังไม่ทันทำอะไรคุณเลยนะคะ พวกฉันก็แค่จะถามทางก็เท่านั้นเอง
แค่นั้นเหรอถ้าแค่นั้นแกก็ไปถามคันอื่นสิ จะมาถามฉันให้เสียเวลาทำไม
ว้า
ทำไม ฉันไม่สะดวกตอบไอ้พวก ไม่มีหัวน้อยปลายเท้าหรอกนะ อี
นี่คุณ
เฮ้ย ปล่อยเขาไปเถอะ
เฮ้ย ต้องโตมาแบบไหนนะ ถึงได้มีนิสัยแบบนี้
เฮ้ย วาเอ้ย
ยังไงผมฝากคุณต้อนรับพวกเขาด้วยล่ะ
ได้เลยครับคุณทาวิน
โอเคครับ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
ขอโทษทีนะคะ พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอโยก เป็นอะไรมากไหม
ก็มันมีพวกมิจฉาชีพมาหลอกถามทางฉันนะสิ แล้วมันก็จะทำร้ายหยกด้วยนะคะ หยกก็เลยขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ แล้วก็เลยหนีมาได้นี่แหละค่ะ เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้วนะคะเนี่ย
เอาเถอะครับ ครั้งหน้าคุณก็อย่ามาสายแบบนี้อีกก็แล้วกันคุณหยก
ค่ะ หยกจะไม่มาสายอีกแน่นอนค่ะ
เอาละครับ แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วไป
ครับคุณทาวิน
ค่ะ ผู้จัดการนะผู้จัดการสายนิดสายหน่อยก็ไม่ได้ บ่นอย่างกับฉันขับรถไปชนใคร
แล้วสรุปเมื่อเช้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอโยก
ก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ พวกมิจฉาชีพมันแต่งตัวเป็นคนบ้านนอก ทำทีทำท่าจะมาถามทาง มันคงคิดว่าฉันโง่ รู้ไม่ทันกลพวกมัน
หรอแล้วแกทำไงอะ
ฉันก็เลยด่ามันไปชุดหนึ่ง แล้วก็ขับรถชิ่งมานี่แหละ
เฮ้ย แกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยโยก
แน่นอนอยู่แล้ว
พวกมันน่าจะอึ้งกันน่าดูเลยนะน่ะ
ขอโทษนะคะ
เฮ้ย หยกลูกค้ามา สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ คือพวกเรามาดูกระเป๋านะคะ
แล้วลูกค้าสนใจแบบไหนล่ะครับ
พวกฉันอยากได้แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะคะ
อันนี้ซื้อใช้เองหรือว่าเป็นของฝากล่ะครับ
เป็นของฝากให้แม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับ
จะมาซื้อหรือจะมาขโมยกันแน่ ไอ้พวกมิจฉาชีพ
คุณ
ถ่อกันมาถึงที่นี่ได้คงจะลำบากน่าดูกันเลยสิท่า ถึงได้ต้องเล็งกระเป๋าใบแพงๆ มันถึงจะคุ้มค่าเหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ
นี่อย่าบอกนะว่าสองคนนี้คือคนที่แกเล่าให้ฉันฟัง
ใช่ พวกมันนี่แหละ แกระวังไว้นะปีเตอร์ ขืนคุยกับมันมากๆ ระวังนะ มันจะทำร้ายแก แล้วก็เอาของทั้งร้านเนี่ยไปจนหมด พวกแก รีบใส่หัวออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวนะคุณ จะเพ้อเจ้อกันไปใหญ่แล้ว
นั่นสิคะ พวกเราแค่จะมาซื้อกระเป๋าให้แม่ แล้วอีกอย่าง พวกเราก็เป็นลูกค้าร้านคุณนะคะ
ลูกค้า ฮะ ลูกค้าที่ไหนเขาสะพายย่าม แล้วอยากได้กระเป๋าหรูแบบพวกแกกัน สภาพอย่างกับยาจก แล้วยังมีหน้าอยากมาได้กระเป๋าแพงๆ
นั่นสิ ทรงแบบนี้ก็คงจะมีแต่พวกมิจฉาชีพเท่านั้นแหละ
ทำไมคะสะพายย่าม แล้วมันซื้อของดีๆแบบคนอื่นเขาไม่ได้หรือไง
ได้สิ แต่ไม่ใช่ที่นี่
อ้าวคุณ แบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณเลือกปฏิบัตินะสิคะ ทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอคะ
ฉันไม่สนใจหรอก คนอย่างพวกแกไม่สมควรได้รับบริการดีๆ จากร้านของฉัน ฉันให้โอกาสพวกแกแล้วนะ ปีเตอร์ จับพวกมัน
ได้เลยเพื่อน มานี่
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ปล่อยฉันนะทำอะไรของฉันเนี่ย
นี่อยู่นิ่ง
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ คราวนี้พวกแกหนีไม่รอดแน่
ในเมื่อไล่ดีๆแล้วไม่ไป มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
ก็กำลังจับพวกบ้านนอกสองคนนี้ส่งตำรวจยังไงคะผู้จัดการ
ใช่ครับ พวกมันทำท่าจะมาซื้อกระเป๋า แต่ดูสภาพพวกมันสิยังสะพายย่ามเข้ามาอยู่เลยครับ
หยกกลัวว่าพวกมันจะเข้ามาทำร้ายพวกเราค่ะ เลยให้ปีเตอร์จับตัวไว้
ไม่จริงนะ สองคนนี้ดูถูกพวกเรา แค่เพราะพวกเราแต่งตัวไม่ดี
ใช่ พวกเขาคิดว่าพวกเราไม่มีเงินซื้อของแพงๆ เลยคิดเป็นตู่เป็นตะ หาว่าเราเป็นมิจฉาชีพ แล้วก็เข้ามาจับพวกเราอย่างที่เห็น แกต้องอบรมพนักงานของแกบ้างนะกีตาร์
ครับพี่หมู
ทำไมคุณทาวินถึงเรียกมันว่าพี่ล่ะครับ
นั่นสิคะ คนพวกนี้เป็นใครกันแน่คะ
แล้วทำไมผมจะเรียกพวกเขาว่าพี่ไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อพวกเขาเป็นญาติแท้ๆของผมเอง ฮัลโหลครับพี่หมูพี่วา เป็นไงครับสบายดีไหม <laughs> ผมสบายดีครับ อะไรนะครับพวกพี่จะขึ้นมากรุงเทพเหรอ ถ้างั้นพวกพี่ก็เข้ามาเลือกที่ร้านผมได้เลยครับเดี๋ยวผมลดราคาพิเศษให้ ครับเดี๋ยวผมฝากของขวัญไปให้ป้าจุ๋มด้วยนะ ครับครับครับสวัสดีครับ เฮ้ย เอาอะไรเป็นของขวัญให้ป้าจุ๋มดีนะ
คุณทาวินครับพวกเราก็ขอโทษจริงๆนะครับคือผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นญาติของคุณทาวินน่ะ
ใช่ค่ะใช่ หยกต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะคะ ที่ทำกิริยาไม่ดีแบบนั้น
ไม่คิดว่าเป็นญาติเหรอ พวกคุณพูดมาได้ยังไงว่าไม่คิดว่าเป็นญาติ ต่อให้เขาไม่ใช่ญาติผมพวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับเขาแบบนี้ และที่สำคัญผู้คนที่เขาเข้าร้านมาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็เป็นลูกค้าของเรา พวกคุณก็ควรบริการเขาด้วยใจไม่ใช่เลือกปฏิบัติแบบนี้
ค่ะ
ครับ พวกเราผิดไปแล้วยกโทษให้พวกเราด้วยนะครับ
นะคะผู้จัดการพวกเราสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ
โอกาสมันมีให้สำหรับคนที่พร้อมจะแก้ตัวแต่ไม่ใช่สำหรับพวกคุณ ผมขอไล่พวกคุณสองคนออก
ไล่ออก
ไล่ออก ไม่นะคะผู้จัดการ
คุณทาวินครับอย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ
พวกคุณมาคิดได้ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วล่ะครับ ไปกันนะครับพี่หมูพี่วา
จ้ะ ทำตัวเองกันแท้ๆ ไปเถอะพี่หมู
เดี๋ยวก่อนสิคะฟังพวกเราอธิบายก่อน
คุณทาวิน พวกแกคนเดียวเลยโยก
เอ้าแกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไง แกก็เอออตามฉันเหมือนกันนั่นแหละ
อย่าได้ม
โถ่เอ้ยี
ที
พังหมดชีวิตฉัน
่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอ
เจ๊นี่มันอะไรเนี่ย ข้าวที่ฉันซื้อไป ฉันสั่งข้าวผัดกะเพรานะ ไม่ใช่ข้าวผัดน้ำปลา
อะไรอะไร อย่ามาว่ารถมือฉันนะยายพวกนี้
หอมอ่ะ อย่ากินนะบีม
โอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาทำงานงกงกตอนแก่แบบนี้ อ้าวเครื่องปรุงก็จะหมดอีกแล้วเหลือแต่ซอสกับน้ำปลา เฮ้ยกุ้มใจจริงๆวันๆก็มีแต่พวกหนุ่มสาวโรงงานสั่งแต่เมนูถูกๆโอ้ยขาดทุนขาดทุน
เจ๊นี่มันอะไรเนี่ย ข้าวที่ฉันซื้อไป ฉันสั่งข้าวผัดกะเพรานะ ไม่ใช่ข้าวผัดน้ำปลา
อะไรอะไร อย่ามาว่ารถมือฉันนะยายพวกนี้
เจ๊พวกเราไม่ได้จะหาเรื่องเจ๊นะ แต่นี่มันเค็มไปจริงๆ นี่เจ๊ตั้งใจทำอาหารให้ลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย
น้อยยายพวกสาวโรงงาน ลิ้นไม่รู้รสแล้วมาว่าอาหารที่ร้านฉันเค็ม
เจ๊ยอมรับความจริงหน่อยเถอะ ทุกคนในโรงงานเขาก็พูดกันทั่ว ว่าร้านเจ๊ไม่สนใจคำพูดของลูกค้าเลย รสน้ำปลาคว่ำใส่กระทะหรือไงก็ไม่รู้
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป ฉันไม่สนใจหรอกจ้า ร้านฉันจ้า ร้านฉันจ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน โอ้ยเบื่อจริงๆ พวกลูกค้าเรื่องมาก ทำเป็นปากผู้ดี ปากฉันสูง
ใจเย็นวะ
มาสิเข้ามาไม่จะตบด้วยตะหลิว
ก็มาดิเจ๊
มา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ผมบอกให้หยุด นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
ผู้จัดการ
คุณนุ
เจ๊จุ๋ม ถ้าเจ๊ยังไม่ปรับปรุงพฤติกรรมการบริการของเจ๊ เจ๊จะขายต่อที่นี่ไม่ได้นะครับ
โธ่คุณนุกทำไมพูดกับเจ๊แบบนั้นล่ะคะ
ผมจำเป็นครับ แล้วตอนนี้พนักงานของผมก็ร้องเรียนกันเข้ามาเยอะ ว่าให้เปลี่ยนร้านอาหารประจำของบริษัท
อย่าไล่เจ๊ไปเลยนะคะ สงสารเจ๊เถอะค่ะ
งั้นเจ๊ก็เปลี่ยนการบริการที่ร้านใหม่ซะนะครับ จะได้อยู่ที่นี่ได้ยาว
ค่ะค่ะค่ะ เจ๊จะทำอาหารให้อร่อยอร่อย ใส่ใจทุกรายละเอียดของลูกค้า เจ๊จะปรับปรุงตัวนะคะคุณนุก
ๆ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีครับเจ๊ ขอบคุณมากนะครับ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเจ๊จุ๋มจะเปลี่ยนได้
ว้าคนเราก็มีผิดพลาดกันได้ อย่าไปอคติกับแกเลย การให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่ดีนะ
ไม่รู้ล่ะ ฉันยังไม่ไว้ใจ100%
ถ้างั้นเราไปพิสูจน์สั่งอาหารร้านเจ๊แกกัน
อืม ก็ดีเหมือนกัน
ได้แล้วค่ะคุณนุก
ขอบคุณครับเจ๊จุ๋ม
เอ้าผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวบีมวาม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 านั่งก่อนร้านเจ๊จุ๋มแกอร่อยขึ้นแล้วนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ เจต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ ที่พูดจาไม่ดีใส่ไปตอนนั้น ต่อไปนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
ค่ะเจ๊
แกกินอะไรก็สั่งเผื่อฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคแก
กินอะไรดีจ๊ะวันนี้
อืม เอาผักบุ้งไฟแดงสองจานจ้ะ
ได้เลยจ้ะนั่งก่อนนั่งก่อน
จ้ะ
ได้แล้วจ้า ผัดผักบุ้งไฟแดง
ขอบคุณค่ะเจ๊
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ หูยน่ากินขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย หืมหอมอ่ะ ฉันกินไม่รอแล้วนะเยวา
อยากกินนะบีม
อะไรวะ แกห้ามฉันกินทำไม
ก็ฉันไม่อยากให้แก ผมร่วงหมดหัวก่อนวัยนะสิบีม
แกหมายความว่าไง
เจ๊แกแสบนักนะ
แกพูดอะไรของแก ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
งั้นก็ให้วิดีโอนี้ มันบอกทุกคนก็แล้วกัน
ฉันไม่ยอมถูกต่อว่าอยู่ฝ่ายเดียวหรอก พวกลูกค้าเรื่องมากพวกนี้ อยากมีเรื่องกับฉันมากใช่ไหม ต้องโดนฉันแก้เผ็ดสักหน่อย ดูสิคราวนี้จะอร่อยถูกปากกันไหม <laughs>
เจ๊ทำผิดแทนที่จะปรับปรุงแต่กลับต่อต้านใช้วิธีสกปรก ไม่มีจรรยาบรรณแม่ค้าเอาซะเลยนะครับ
เออพอดีว่าเจ๊คิดน้อยไปหน่อยนะคะคุณนุกเจ๊คิดแต่จะเอาชนะเจ๊ผิดไปแล้วค่ะยกโทษให้เจ๊ด้วยนะคะคุณนุก
เจ๊ โอกาสเขามีไว้ให้คนที่สำนึกและพร้อมที่จะแก้ไข ไม่ใช่คนที่รู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆจนเคยตัวนะคะ
เจ๊รู้แล้วค่ะเจ๊ขอโทษให้เจ๊ไหว้ก็ได้ค่ะคุณนุกเจ๊ขอร้อง
ไม่ครับเจ๊ผมให้โอกาสเจ๊มามากพอแล้ว ครั้งนี้ผมคงให้โอกาสเจ๊ไม่ได้แล้วถือซะว่านี่เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ
คุณนกคะ แล้วอย่างนี้เจ๊จะทำยังไงล่ะคะ
เก็บข้าวของของเจ๊ออกไปจากโรงงานของผมด้วยนะครับ ผมขอตัว
โอ้ยไม่น่าเลยฉันทำเลดีๆราคาถูกๆแบบนี้หายากอยู่ด้วยกินแก่แน่ๆเลยฉัน